เรื่องราวต่างๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACK ROOM channel ย้อนกลับไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมอายุ สิบ ขวบ ผมอาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยาย ครอบครัวของเราไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่นัก บ้านของผมอยู่ติดกับบ้านของลุงเหน่ง ลุงเหน่งแกรับจ้างฉายหนังกลางแปลงตามงานวัด แกเคยบอกกับผมว่าแกรักอาชีพนี้มาก ช่วงวันหยุดผมจะไปเล่นกับลูกชายแกบ่อยๆ ลูกชายแกชื่อว่านนท์ และนี่คือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด โดยทางเราขอให้ชื่อเรื่องว่า ห้องเก็บฟิล์มสยอง เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่ว่า ผมกับนนท์สนิทกันมากๆ ช่วงเย็นวันนั้นหลังจากกลับมาจากโรงเรียน ผมก็ไปเล่นกับนนท์ตามปกติเหมือนทุกๆวัน วันนั้นลุงเหน่งไม่อยู่บ้าน เพราะออกไปต่างจังหวัด กว่าจะกลับก็คงดึกมาก ผมเล่นกับนนท์ไปได้สักพัก นนท์ก็เอ่ยขึ้นมาว่า เราลองไปเล่นในห้องเก็บฟิล์มหลังบ้านกันไหม ผมเลยตอบกลับไปว่าจะดีหรอ นนท์ตอบกลับมาว่า เอาน่า มีอะไรจะให้ดู ด้วยความเป็นเด็ก ผมก็ไม่คิดอะไรมาก จึงเดินตามนนท์เข้าไปในห้อง ลักษณะของห้องเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่ได้กว้างมากนัก หน้าต่างทุกบานถูกปิดตายด้วยไม้หน้าสามตอกตะปู พร้อมกับมีผ้ายันสีแดงปิดทับลงบนหน้าต่างทุกบาน เหมือนขังอะไรไว้บางอย่างด้านใน กลางห้องมีเครื่องฉายหนังขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และมีม้วนฟิล์มที่วางอยู่รอบๆห้องเป็นจำนวนมาก ผมยืนมองรอบๆห้องไปได้สักพัก ก็เหลือบไปเห็นเหมือนมีใครยืนหลบอยู่หลังจอผ้าสีขาว ผมเริ่มไม่มั่นใจจึงได้รีบถามนนท์กลับไปว่า ในห้องนี้นอกจากเราสองคนแล้วไม่มีคนอื่นใช่ไหม นนท์ตอบกลับมาว่าใช่ ก็มีแค่เราสองคนเนี่ยแหละ พอผมได้ยินคำนี้มันทำให้ผมขนลุกขึ้นมาทันที แล้วสักพักนนท์ก็พูดกับผมว่า มาเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู พอพูดจบนนท์ก็หยิบเศษฟิล์มที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมา แล้วเอาไฟฉายส่องลงบนแผ่นฟิล์มชิ้นนั้น สะท้อนลงบนจอผ้าสีขาวเป็นภาพออกมา และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ภาพที่สะท้อนออกมากลับเป็นเงาของชายแก่ๆยืนนิ่งจ้องมองมาที่ผมและนนท์ ผมตกใจสุดขีดรีบคว้ามือของนนท์เพื่อดึงออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้น สัมผัสแรกที่ผมจับมือของนนท์มือของนนท์เย็นเฉียบ ไม่มีอาการตอบสนองอะไร ผมเห็นท่าไม่ดีจึงปล่อยมือของนนท์แล้ววิ่งออกมาด้วยอาการสติแตกพยายามร้องเรียกหาคนมาช่วย ประจวบเหมาะกับแม่ของนนท์ที่เพิ่งกลับมาจากการจ่ายตลาด เห็นผมวิ่งหน้าตาตื่นออกมาก็เลยถามกับผมว่าเกิดอะไรกันขึ้นแล้วนนท์ล่ะไปไหนไปเล่นที่ไหนกันมา ผมตอบกลับไปว่านนท์กับผมโดนผีหลอกที่ห้องเก็บฟิล์มครับ แม่ของนนท์เลยพูดว่าแล้วใครให้พวกเธอเข้าไปเล่นกันในนั้น ผมได้แต่ยืนอ้ำๆอึ้งๆไม่พูดอะไรแล้วแม่ของนนท์ก็รีบวิ่งเข้าไปดูนนท์ในห้อง ผมได้แต่ยืนรออยู่ด้านนอกเพราะความกลัวแล้วสักพักแม่ของนนท์ก็เดินออกมาบอกกับผมว่าไม่เป็นไรให้ผมกลับบ้านไปก่อน หลังจากผมกลับมาที่บ้านด้วยความเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอทานข้าวเสร็จก็เดินไปอาบน้ำที่หลังบ้านตามปกติ บรรยากาศในตอนนั้นเงียบสงัดจนน่าขนลุก มันทำให้ผมย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องราวเมื่อตอนเย็นทันที ผมอาบน้ำไปได้สักพัก หูผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากด้านหลังของห้องน้ำผมจึงค่อยๆเดินไปชะโงกมองผ่านช่องลมของกำแพงห้องน้ำออกไป ด้วยความมืดจึงมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นัก ผมเห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังก้มมองหาอะไรบางอย่าง ยิ่งจ้องมองก็ยิ่งเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มชักไม่แน่ใจจึงเผลอหลุดปากทักไปว่า นั่นใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ พอสิ้นเสียงของผมชายคนนั้นก็หยุดนิ่งและค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ผมตกใจทันทีที่เห็นใบหน้านั้นเพราะใบหน้าที่ผมเห็นเป็นคนคนเดียวกันกับที่ผมเจอในห้องเก็บฟิล์มเมื่อตอนเย็น ด้วยความตกใจผมวิ่งกระโจนออกมาจากห้องน้ำแบบไม่คิดชีวิต รีบวิ่งตรงเข้าไปหาคุณตากับคุณยายทันทีด้วยอาการสั่นไปทั้งตัว ผมบอกกับตาและยายว่ามีใครก็ไม่รู้ยืนอยู่หลังห้องน้ำบ้านเราครับตา ตาของผมก็เลยเดินไปที่หลังห้องน้ำยืนอยู่สักพักแล้วก็พูดประโยคสั้นๆว่า อย่ามายุ่งกับหลานของกู พอพูดจบตาก็เดินตรงเข้ามาหาผมแล้วพูดว่าไม่มีอะไรแล้วเอ็งขึ้นไปนอนกับยายก่อนเดี๋ยวตาจะอยู่ข้างล่างอีกสักพัก ผมรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างเล็กน้อยจึงขึ้นไปบนบ้านกับยายเพื่อจะเตรียมตัวนอนเพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้า สิ่งแรกที่ยายให้ผมทำหลังจากขึ้นมาถึง คือปิดหน้าต่างทุกบานให้สนิท แล้วรีบเข้ามุ้งนอน และยายก็ยังบอกอีกว่าให้นอนใกล้ๆยายให้มากที่สุด ผมจึงซุกตัวเข้าไปนอนกับยาย ยายกอดผมแน่นมาก ยายกระซิบข้างหูผมเบาๆว่า ถ้าหนูเห็นอะไรห้ามส่งเสียงออกมาเด็ดขาด พอผมนอนไปได้สักพัก ตาของผมก็เดินขึ้นมาพอดี แกเดินตรงเข้ามาที่ผมแล้วบอกว่า วันนี้ตาขอนอนกับเองวันหนึ่งนะ เป็นวันแรกที่ตาเข้ามานอนกับผม เพราะตั้งแต่เกิด ผมก็เห็นตากับยายนอนแยกกันตลอด และสักพักผมก็เคลิ้มหลับไป และผมก็ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงอะไรบางอย่าง ผมค่อยๆลืมตาเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเดินขึ้นมาตรงบันไดทางขึ้นบ้าน แล้วสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันคือท่อนบนของชายแก่คนนั้นค่อยๆโผล่ขึ้นมา แววตาแดงกล่ำเกลือกไปมาเหมือนหาอะไรบางอย่าง และค่อยๆตรงเข้ามาทางผม ด้วยความตกใจผมจึงพยายามดิ้นสุดแรงและร้องเรียกตากับยาย แต่ร่างกายของผมมันไม่ตอบสนองอะไรเลย เหมือนผมยิ่งดิ้นมากเท่าไหร่ ร่างกายมันก็ยิ่งชาขึ้นเรื่อยๆ ผมเริ่มจะหมดแรงลงทุกที ร่างของชายแก่นั้นก็ยิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และผมก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อมีเสียงปริศนาดังขึ้น เฮ้ย พอสิ้นเสียงนั้นก็ปรากฏชายร่างดำสูงใหญ่อยู่ตรงประตูห้อง ยืนชี้หน้าของชายแก่คนนั้นไม่ขยับไปไหน แต่สักพักร่างของชายแก่คนนั้นก็ค่อยๆจางหายไป แล้วผมก็เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า พอรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าเสียแล้ว พอตื่นนอนสักพักผมก็ลงไปข้างล่าง เห็นคุณตากำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะอาหาร พอตาเห็นผมเดินลงมา คำแรกที่ตาถามผมก็คือ เมื่อวานไปเล่นกันที่ไหนมา และได้ไปเอาอะไรของใครเขามาหรือเปล่า เจ้าของเขามาตามถึงที่ ผมจึงบอกกับตาว่า เมื่อวานนนท์มันชวนเข้าไปเล่นในห้องเก็บฟิล์มที่บ้านมาครับ แต่ก็ไม่ได้หยิบหรือเอาอะไรของใครออกมา พอพูดจบ คุณตาของผมก็เดินไปหยิบรองเท้าคู่เมื่อวานที่ผมใส่มาให้ดู มันมีเศษอะไรบางอย่างติดมากับรองเท้า เนื่องจากเมื่อวานผมตกใจกลัว จึงไม่ได้ทันสังเกตว่ามีอะไรติดมากับรองเท้าที่ใส่อยู่หรือเปล่า คุณตาบอกกับผมว่า นี่น่าจะเป็นเศษอาหาร หรือเครื่องเซ่นอะไรบางอย่างที่วางอยู่กับพื้น และผมดันเผลอไปเหยียบเข้า มันจึงติดมากับรองเท้าของผม วิญญาณหรืออะไรบางอย่างในห้องนั้นคงไม่พอใจเป็นแน่ จึงตามมาเอาคืน หลังจากเหตุการณ์นั้น คุณตาของผมได้มีการทำพิธีขอขมาแก่ดวงวิญญาณดวงนั้นตามความเชื่อ และผมก็ไม่เคยเจอชายแก่คนนั้นอีกเลย ต่อมาในเวลาไม่นาน ลุงเหน่งแกก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ กิจการหนังกลางแปลงที่แกรักก็ถูกทิ้งร้างลงไป ลูกหลานรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีใครเข้ามาสนใจ เรื่องราวของหนังกลางแปลงก็ถูกลบเลือนไปตามกาลและเวลา และนี่ก็คือประสบการณ์สยองทั้งหมดที่ผมได้ไปพบเจอมาสมัยวัยเด็ก ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันมาถึงตอนท้าย ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Black Room ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ